คุณภาพเหนือราคาจริงๆครับผมของ ที อาร์ คาร์ ผมนี่เป็นสมาชิกเป็นครอบครัวของ ที อาร์ คาร์ คือเรามาแล้วเราสบายใจเหมือนเหมือนกับอยู่บ้านตัวเองเอาง่ายๆ สวัสดีครับ ฟอร์จูเนอร์ครับผม ที อาร์ คาร์ ผมว่าเหมือนกับผมนี่เป็นสมาชิกเป็นครอบครัวของ ที อาร์ คาร์ คือเรามาแล้วเราสบายใจเหมือนเหมือนกับอยู่บ้านตัวเองเอาง่ายๆผมว่าฟอร์จูเนอร์เนี่ยตอบโจทย์ได้ดีได้ดีกว่ารถเก๋งซึ่งเอาไปซึ่งผมซื้อไปงวดที่แล้วคันนี้มันมันเหมาะสำหรับที่สำหรับครอบครัวใหญ่อย่างอย่างอย่างผมโอเคตอบโจทย์ได้ คันที่สองครับคันที่สองครับผมเอาติดผมได้ไปเมื่อประมาณปีกับห้าเดือนนะครับประมาณนี้ไม่เกินนี้โอเคครับผมก็ดีก็ดีครับไม่ไม่มีปัญหาไม่จุกจิกไม่มีอะไรเลย ผมมาผมผมไม่รู้สึกไม่รู้สึกว่าได้จัดอะไรเลยอ่ะคือมาก็เหมือนกับจะมารับรถได้เลยอ่ะประมาณนี้คือมันง่ายมากผมไม่ว่าเขาจัดให้ผมตอนไหนเนี่ยคือมันง่ายมากง่ายกว่าที่เราคิด ผมว่าคนคนที่ที่ดูดูอยู่ไม่ต้องไปดูมากครับตอนนี้ที่อาคามาได้เลยมาแล้วสบายใจว่าว่าเราได้รถดีแน่นอนคุณภาพเหนือราคาจริงๆครับผมของทีอาคาครับผมครับครับขอบคุณครับพี่อุ้มขอบคุณครับ
คลิปจบแล้วฝากกดไลค์ Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ